Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรื่องราวแห่งโลกของ Genshin Impact เช่นเคยนะครับ ซึ่งก็คือ ห้า เนื้อเรื่องของ NPC สุดเศร้านั่นเองนะฮะ topic คลิปนี้เนี่ยก็มาจากคลิปก่อนหน้านี้ ที่เคยทำเกี่ยวกับ ห้า ตัวละครที่มีเนื้อเรื่องสุดรันทดไปนะครับ รวมถึงเคยทำเรื่อง ห้า NPC ที่น่าหมั่นไส้ที่สุดเช่นกัน ซึ่งหลายคนเนี่ยก็บอกว่าต้องมีคลิปนี้แล้วล่ะ เพราะ NPC เกมนี้เนี่ยถ้าหลายคนที่เล่นมาแล้วอ่านเนื้อเรื่องก็น่าจะรู้แล้วว่ามีหลายคนที่เนื้อเรื่อง dark มากๆนะครับ คือ dark กว่าตัวละครอีกนะครับคือแบบถ้าติดตามเนื้อเรื่อง NPC บางตัวนี้น้ำตาไหลได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รวบรวมมาให้ ห้า คนนะครับ บอกเลยว่า NPC ห้า คนนี้เนี่ยเรื่องราวของเขาเศร้ามากจริงๆนะครับ แถมตัวเกมเนี่ยหรือหรือต้องบอกว่าผู้เขียนบทเนี่ยดูเหมือนจงใจจะขยี้บางอย่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างอ่ะก็เดาไว้ได้เลยนะว่า NPC ห้า ห้า คนที่คุณคิดว่าเนื้อเรื่องสุดเศร้าระทมที่สุดเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ และก่อนที่จะไปดูกันนะ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ ผมขอนิ้วโป้งคนละจึกสามจึกนะ กดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play ด้วย แล้วก็สุดท้ายครับ ฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและผู้ติดตามมากกว่า สามแสน คน เติมเพชร Genshin Impact ง่ายๆ โปรโมชั่นเพียบราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเข้าเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop dot com ชำระง่ายได้หลายช่องทางผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน โอ้พระเจ้ารอช้าไม่ได้แล้ว และยังเติมเกมอื่นๆได้อีกมากมาย และบัตรเติมเกมคุ้มๆไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot หรือ Steam รวมถึงบัตรไลฟ์สไตล์เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richmanshop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม NPC อันดับที่ ห้า ในคลิปนี้ก็คือเทปเปนั่นเองนะฮะ เทปเปเนี่ยเป็นหนึ่งในทหารของกองทัพต่อต้านซังโกโนมิยะ เราเนี่ยเจอเทปเปครั้งแรกในเนื้อเรื่องของเมืองอินาซุมะนะครับ ตอนนั้นเนี่ยเขากำลังโดนลุมโจมตีอยู่ และนักเดินทางก็ได้เข้าไปช่วย หลังจากนั้นเทปเปเนี่ยก็ได้ชื่นชมเราเป็นอย่างมาก ก่อนจะพาเราไปที่ค่ายทหาร ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับโกโร่ด้วย และเทปเป้เนี่ยก็พาเราทัวร์รอบค่ายด้วยนะครับ ก่อนจะเข้าร่วมกับนักเดินทางเพื่อต่อสู้กับกองกำลังโชกุน และสุดท้ายด้วยการมาถึงของโคโคมิ กองทัพต่อต้านก็ได้รับชัยชนะมาในศึกนั้นนะฮะ และหลังจากนั้นตัวเทปเป้กับนักเดินทางเองเนี่ยก็ได้ไปพบกับโคโคมิ ซึ่งโคโคมิก็ได้แต่งตั้งนักเดินทางให้เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Swordfish สองนะครับ ซึ่งตอนนั้นเทปเป้ก็ตกใจเป็นอย่างมาก และเทปเป้เนี่ยก็ไฟลุกโชนมาเลยครับด้วยความปรารถนาที่จะแสดงความสามารถของเขาในการต่อสู้ โคโคมิก็เลยอนุญาตให้เขาเนี่ยเข้าร่วมในการต่อสู้กับกองทัพเรือของโชกุนนะ และเทเปครับก็ได้เริ่มเก่งกาจขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆครับ ความสำเร็จของเทเปในครั้งนั้นทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นหัวหน้าหน่วยของหน่วยเฮอริงหนึ่งที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่ หลังจากนั้นไม่นานก็เจอเทเปอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งถัดไปครับที่เจอเทเปครับ เราพบว่าเทเปเนี่ยดูแปลกไปกว่าเดิมนะ สีผมเขาเริ่มเปลี่ยน แล้วก็มีอาการไออยู่ตลอด แล้วเขาก็บอกเราแค่ว่าเขาเป็นหวัดนะ ก่อนที่จะอวดวีรกรรมที่เขาเนี่ยได้ไปสู้กับซามูไรของกองทัพโชกุนมา และเอาชนะได้ด้วยนะครับ ซึ่งนักเดินทางกับไพมอนเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมเทเปถึงแข็งแกร่งขึ้นเร็วขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร จนกระทั่งหลังจากนั้นครับเราได้ไปพบกับโคโคมิและโกโดซึ่งทั้งคู่กำลังพูดถึงทหารที่มีอาการผิดปกติกับร่างกายและเรื่องอาวุธลับครับเรื่องมีอยู่ว่าเทปเปเนี่ยได้พบกับบุคคลลึกลับที่อ้างตัวว่าเป็นผู้สนับสนุนซึ่งได้มอบอาวุธลับให้เขาซึ่งมันก็คือ vision ปลอมหรือเนตรมานั่นเองตัวของเทปเป้เนี่ยไม่รู้ในขณะที่เขาเนี่ยยังคงใช้อาวุธนี้ต่อไปแล้วก็ชื่นชอบกับความเก่งพลังที่เขาได้มาร่างกายของเขาเนี่ยก็อ่อนแอลงโดยที่หาคำอธิบายไม่ได้เทปเป้เชื่อว่าเขาเนี่ยแค่เหนื่อยล้าจากการต่อสู้เท่านั้นและหลังจากนั้นเดินทางครับได้รู้ความจริงก็ได้รีบไปหาเทปเปแต่เทปเป้เนี่ยก็อยู่ในสภาพที่กลายเป็นคนแก่ไปแล้วครับหลังจากนั้นนักเดินทางเนี่ยก็ได้บอกความจริงกับเทปเปว่าเกิดอะไรขึ้นเทปเปที่ได้รู้ความจริงก็ตัดพ้อกับตัวเองว่าน่าเสียดายจริงๆตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะไล่ตามเธอได้ทันฉันไม่ได้อยู่ในสายตาของเทพเจ้าจริงๆด้วยสินะช่วยฉันสักเรื่องได้ไหมไว้ชุดประจำหน่วยของพวกเราทำเสร็จเมื่อไหร่เธอช่วยเอาของฉันมาส่งให้ทีได้ไหมและสุดท้ายครับเทปเปครับก็ได้เสียชีวิตลงต่อหน้านักเดินทางนะครับเทปเปเป็นตัวอย่างของหนึ่งประเด็นที่ผมสังเกตว่านักเขียนบทเกมนี้เนี่ยชอบขยี้ประเด็นนี้มากมาตลอดเลยนะครับก็คือคนธรรมดาเนี่ยไม่ว่าจะพยายามสักแค่ไหนเนี่ยก็ไม่อาจเทียบเท่าคนที่มีพลังของเทพเจ้าได้นะครับซึ่งในตัวของเทปเปเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเก่งเท่าเรานะแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยวิธีการที่ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเขาเขาก็ได้เสียชีวิตไปก็จริงๆเป็นตัวละครที่แบบเรื่องเศร้ามากจริงๆนะแต่ตอนที่เล่น quest เนี่ยก็ต้องบอกว่า airtime ของคุณเทเป้เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่คือบางคนก็ไม่ได้อินขนาดนั้นแต่ถ้าแบบใครที่แบบอินกับตัวเทเป้จริงๆเพราะเขาเป็นคนแนะนำเราให้รู้จักกับแบบกองทัพโคโคมิเงี้ยบอกเลยว่าตรงเนี้ยเศร้ามากนะฮะแค่เริ่มอันดับที่ห้าก็ตับแตกกันแล้วนะ <laughs> และ NPC อันดับที่สี่ของ list นี้ก็คือจีเฉียงนั่นเองนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะหรืออ่านว่าจีฉางนะฮะก็สะกดตามนี้เลยนะฮะเธอเป็นสมาชิกของกิลด์ธรรมจนภัยที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมทีมสำรวจเมืองแคซึมเนื่องจากพรสวรรค์การเขียนแผนที่ของเธอนะครับเธอเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นที่มากกว่าคนปกติทั่วไปอยากจะทำผลงานเพื่อสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองและเธอชื่นชมเราเป็นอย่างมากนะเนื่องจากวีรกรรมที่เราได้ทำเอาไว้นะฮะและหลังจากนั้นเดินทางและไพมอนมาถึงแคซึมเนี่ยก็ได้ทำลายกุญแจหินที่ผนึกในแคซึมไว้ได้ด้วยความช่วยเหลือของน้องฉีชางนี่แหละนะฮะทำให้ทีมสำรวจเหมืองแคซึมสามารถเข้าถึงเหมืองใต้ดินได้นะครับแต่ในวันแรกครับหลังจากที่เราลงมาใต้แคซึมเนี่ยยิ่งลงลึกไปเท่าไหร่คุณน้องฉีชางเนี่ยก็เริ่มมีอาการที่ไม่สู้ดีนักเนื่องจากภายในเหมืองแคซึมเนี่ยมันมีสารอันตรายอยู่นะครับถ้าไม่มี vision คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยและน้องจีเชียงเนี่ยเธอก็เป็นคนธรรมดาที่ไม่มี vision อะไรนะครับหลังจากนั้นน้องเขาเนี่ยก็ได้พาเราไปติดอุปกรณ์ในการวิเคราะห์ผลึกโดยพาเราไปติดตั้งสัญญาณภายในแคซึมบริเวณรอบๆหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยก่อนจากกันน้องฉีเชียงเนี่ยก็บอกเราว่าหากถึงเวลาเก็บสัญญาณแล้วอยากให้เราไปเก็บด้วยกันและ quest วันแรกในแคซึมก็จบลงตรงนี้นะฮะและในวันที่สองครับหลังจากเรากลับมาที่แคมป์ทีมสำรวจก็มีคนบอกเราว่าน้องจือเฉียงเนี่ยได้ไปเก็บสัญญาณคนเดียวทั้งที่เมื่อวานน้องบอกจะไปเก็บกับเราอยู่เลยและจนถึงป่านนี้เธอก็ยังไม่กลับมาซึ่งเวลาผ่านไปนานมากแล้วเราเนี่ยก็ออกเดินตามหาน้องนะครับจนไปเจอเธอในสภาพที่ถูก monster หมาป่ารุมโจมตีติดกัดก่อนอยู่นะครับและตัวของเธอเนี่ยก็ติดอยู่ในโคลนสีดำด้วยหลังจากนั้นเดินทางช่วยเธอออกมาได้ก็เห็นว่าสภาพของเธอนั้นแย่มากๆแล้วเดินทางกับไพมอนก็เลยได้พาน้องจือเฉียงเนี่ยกลับไปรักษาตัวที่แคมป์ทีมสำรวจและหลังจากนั้นทีมสำรวจก็บอกให้คนภายนอกเนี่ยมารับตัวเธอออกไปจากแคซึมเนื่องจากกลัวเธอจะเป็นอันตรายมากกว่านี้นะแต่ทีนี้ในวันที่สามครับพอนั้นเดินทางมาที่แคมป์ทีมสำรวจน้องจือเฉียงเนี่ยก็ไม่อยู่แล้วครับแล้วพอเราไปถามกับคนทีมสำรวจก็จะได้ใจความว่า น้องจือเชียงเนี่ยได้ขอออกจากทีมสำรวจไปแล้ว แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าน้องแอบออกไปตอนไหนนะฮะ ทั้งที่บอกเตือนไว้แล้วด้วยว่าห้ามไปไหน ก็คือดื้อมากๆเลย หลังจากนั้นเราเนี่ยแล้วก็คนในทีมสำรวจก็ได้เดินทางออกตามหาน้องจือเชียง จนเจอเบาะแสเกี่ยวกับเธอในส่วนลึกของ Chasm เราจะเห็นแคมป์ไฟของเธอด้วย แล้วก็เห็นจดหมายที่น้องจือเชียงทิ้งไว้นะครับ โดยใจความสำคัญในจดหมายนั้นก็คือ เธออยากจะขอโทษทุกคนที่จากไปโดยไม่ลา และเธอตั้งใจว่าจะสำรวจส่วนลึกของ Chasm ต่อไปคนเดียว ในแผนที่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าบริเวณส่วนสุดท้ายเนี่ยลายเส้นของน้องแปลกไป หลายคนก็เลยคิดว่าน้องน่าจะอาการหนักมากๆ จนวาดแผนที่ไม่ไหวแล้ว และนี่เป็นเบาะแสสุดท้ายที่เราได้เจอเกี่ยวกับเด็กหญิงสุดดื้อจือเชียงคนนี้นะ เพิ่มเติมในจดหมายของน้องจือเชียงได้เขียนว่าความในใจของน้องที่มีต่อคนธรรมดากับคนที่มี vision ว่าคนธรรมดาเหล่านี้เนี่ยไม่เคยอยู่ในสายตาของเทพเลยหรือ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ชะตากรรมของน้องจือเชียงว่าเป็นยังไงนะ แต่ก็พออนุมานได้ว่าน่าจะเดสมอเร่ไปแล้วอยู่ในส่วนลึกของ Chasm นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวของน้องเนี่ยก็ไปสอดคล้องกับเทปเป้เลยก็คือ คนธรรมดาเนี่ยต่อให้พยายามหนักมากแค่ไหนครับ ก็ไม่สามารถไล่ตามคนที่มี vision ได้นั่นเอง ใจจริงของเธอเนี่ยคือเธอแค่อยากเขียนแผนที่ในส่วนลึกของ Chasm ให้ได้ โดยที่ท้าทายตัวเองว่ามนุษย์ที่ไม่ได้รับเลือกจากเหล่าทวยเทพ สามารถไปได้ไกลแค่ไหนโดยที่ไม่มี vision ใน Chasm นั่นเองนะฮะ โอ้ my god เศร้าอีกแล้ว สำหรับ NPC อันดับที่ สาม ที่ทำเอาผู้เล่นเศร้ากันทั้งบ้านทั้งเมืองนะฮะ ก็คือคุณคาซารินะครับ NPC จาก quest เนื้อเรื่องของอินาซุมะที่เป็น quest ที่ดีมากๆนะครับ ปรากฏตัวครั้งแรกด้วยชื่อ question mark สามตัว และเมื่อผู้เล่นเข้าไปพูดคุยด้วย จะนำไปสู่ quest โลกพิธีชำระซากุระศักดิ์สิทธิ์โหเล่าไปนี่ก็นึกถึงตอนทำ quest นี้เลยนะ เป็น quest โลกที่ดีมากๆนะครับ ตอนเราเจอเธอครั้งแรกเนี่ยเธอก็จะใส่ชุดมิโกะพร้อมกับมีหน้ากากแมวปิดบังใบหน้า หลังจากนั้นเดินทางไปคุยกับเธอ เธอก็จะบอกกับนักเดินทางว่าเราคือคนแห่งโชคชะตานะครับ ซึ่งตอนนั้นเรากับไพมอนก็งงว่าคืออะไร แล้วเธอก็แนะนำตัวว่าเธอมีชื่อว่าคาซาริ แล้วก็ได้ทำขอให้เราเนี่ยไปปลดผนึกบริเวณรอบๆหมู่บ้านคอนดะ เมื่อตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วนักเดินทางก็ได้รับคำขอนี้และจะหาทางเข้าจนเจอซึ่งก็คือบ่อน้ำหลังหมู่บ้าน และเข้าไปในบ่อน้ำนั้นคาซาริก็ปรากฏตัวขึ้นใต้บ่อน้ำและได้บอกว่าพิธีที่เธออยากให้ช่วยนั้นก็คือพิธีชำระล้างซากุระ ต้นทันเดอร์ซากุระเนี่ยเป็นสิ่งที่คอยชำระล้างสิ่งชั่วร้ายเพื่อทำให้แผ่นดินอินาซุมะคงความบริสุทธิ์ชั่วนิรันดร์แต่เมื่อเวลาผ่านไปรากของทันเดอร์ซากุระก็ได้ถูกความมืดกัดกิน ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่คาซาริอยากจะให้นักเดินทางมาช่วยทำพิธีชำระล้างซากุระได้ยินดังนั้นนักเดินทางก็รับปากว่าจะช่วย หลังจากทำพิธีชำระล้างซากุระหลาย ๆ ที่เสร็จแล้วเนี่ยนักเดินทางก็กลับไปหาคาซาริเพื่อนึกว่าพิธีเสร็จแล้ว ก่อนที่คาซาริจะบอกว่ามีอีกหนึ่งขั้นตอน ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้าย จากนั้นนักเดินทางก็ได้ลงไปที่รากของต้น Sacred ซากุระซึ่งก็มีกลุ่มก้อนพลังงานความชั่วร้ายที่อยู่ติดกับราก แล้วเราก็ได้ทำลายมันลงไปในที่สุด หลังจากนั้นคาซาริก็ได้ปรากฏตัวขึ้น นักเดินทางที่สงสัยในตัวของคาซาริมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ได้ถามเกี่ยวกับตัวตนของเธอจริงๆ เธอเองก็ลำบากใจที่จะพูด แต่สุดท้ายก็ได้เล่าว่าตัวของเธอนั้นเป็นเศษเสี้ยวความทรงจำของคิซุเนะไซกุที่ในสมัยก่อน ก่อนจะถูกความมืดกลืนกิน เป็นเจตจำนงที่อยากปกป้องผู้คนในดินแดนอินาซุมะอันแรงกล้า จนความมืดไม่สามารถกลืนกินได้ ความทรงจำที่เกิดจากก้อนความมืดนี้จึงกระจัดกระจายลงสู่พื้นดิน และก่อขึ้นมาเป็นตัวของเธอ เธอไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้มาตั้งแต่ต้น ในตอนนั้นไพมอนก็นึกขึ้นได้ว่าถ้าคาซาริเป็นตัวตนที่เกิดมาจากกลุ่มก้อนความมืดซึ่งได้เดินทางชำระล้างไปตลอดการทำพิธี ตัวของคาซาริเองเนี่ยก็จะต้องถูกชำระล้างและหายไปด้วยหรือเปล่า คาซาริก็บอกว่าใช่ อีกไม่นานเธอต้องไปแล้ว ก่อนจะบอกกับนักเดินทางว่าเธอรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้ร่วมเดินทางด้วยกัน ถึงแม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม ก่อนที่คาซาริจะกล่าวขอบคุณไพมอนกับนักเดินทาง สุดท้ายก่อนที่คาซาริจะจากไป เธอก็ได้ขอร้องให้นักเดินทางรับฟังสิ่งที่เธอจะพูด เธอได้บอกว่าคิซึเนะไซกูนั้นชื่นชอบบทกวีเป็นอย่างมาก แม้ฉันจะสืบทอดความทรงจำของเธอมาเนี่ย ก็ได้สืบทอดบทกวีทั้ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บทที่เธอรู้มาด้วย และคำพูดสุดท้ายก่อนที่เธอจะหายไปก็คือ ขอบคุณนะ ยินดีที่ได้พบนะท่านนักเดินทางท่านไพมอนหมื่นพันกิ่งก้านปัดเป่าความชั่วร้ายมาลายสิ้นไป จากนั้นตัวของเธอก็หายไปทิ้งไว้เพียงหน้ากากแมวที่เธอเคยใส่ ความทรงจำที่เกิดมาเป็นตัวตนและเพื่อจะโดนชำระล้างอีกรอบ และนี่ก็คือเรื่องราวของคาซารินะครับ ที่ทุกวันนี้เนี่ยคนก็จะยังมีหน้ากากแมวเนี่ยอยู่ในไอตัว inventory ที่เก็บของนะ แล้วช่วงที่มี quest นี้ใหม่ๆเนี่ยก็มีหลายเสียงเรียกร้องว่าทำไมไม่ให้ไอตัวนักเดินทางเนี่ยสามารถเอาหน้ากากแมวออกมาใส่ได้บ้างนะ <laughs> ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้กับเรื่องนี้นะ เคยประท้วงเรื่องนี้กันไหม ตอนนี้ผ่านมา สาม คนเหลือ สอง คนสุดท้ายนี่ลาก่อนน้ำตาจะไหลแล้วจากการพูดเรื่องราวของ NPC นะฮะ อ่ะ ไปต่อแล้วกันนะครับ NPC ลำดับที่ สอง ในคลิปนี้นะฮะ ก็คือคุณเจียงเออร์นะครับ ถ้าใครยังจำได้เนี่ยเขาเป็น NPC เด็กนะ ที่ให้เราเล่นซ่อนแอบกับเขา ก่อนที่จะรู้ความจริงอันแสนหดหู่นะครับ เจียงเออร์เนี่ยเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางจิต หรือบ้านเราก็คือเป็นเด็กพิเศษนั่นเอง ถึงตัวเขาจะโตแล้วเนี่ยแต่จิตใจของเขายังเป็นเด็กอยู่ อ่า ไม่ใช่ว่าตัวยังเด็กแต่ร่างกายเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่นะตรงข้ามกันนะ เจียงเออร์อาศัยอยู่กับพ่อแม่อย่างมีความสุขจนกระทั่ง พ่อของเขาเนี่ยถูกเรียกไปเป็นทหาร ซึ่งภารกิจของเขาเนี่ยของพ่อของเขาอะนะเป็นภารกิจสุดท้ายก่อนที่พ่อของเขาจะเกษียณ และหวังว่าหลังจากกลับจากภารกิจสุดท้ายนี้เขาจะพาลูกและภรรยาของเขาย้ายออกจากเมืองหลิเว่ไปใช้ชีวิตที่บ้านปลายอย่างสงบสุขกับครอบครัวของเขา แต่ว่าในภารกิจครั้งสุดท้ายนี้ พ่อของเจียงเอ้อเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไประหว่างภารกิจนี้ และแม่ที่ทราบข่าวก็เลือกจะไม่บอกกับเขาว่าพ่อของเขาได้เสียชีวิตไปแล้ว ในเวลาต่อมาก่อนที่แม่ของเจียงเอ้อจะเสียชีวิต คุณแม่เนี่ยก็ได้หลอกให้ลูกเนี่ยเล่นเกมซ่อนหา ก่อนที่แม่ของเขาเนี่ยจะเสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยใจจริงนั้นแม่ของเขาเนี่ยแค่ไม่อยากให้ลูกชายสุดที่รักของเขานั้นต้องเสียใจที่ได้รู้ว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่ว่าเจียงเอ้อครับก็ยังคงเล่นซ่อนหาต่อไป โดยบางทีเนี่ยเขาได้ยินเสียงบนภูเขา เขาก็คิดว่าแม่ของเขาเนี่ยพาคนมาตามหาเขาทำให้เขาเข้าใจว่าตัวเองซ่อนตัวเก่งมากๆ จนแม่เนี่ยหาไม่เจอเลย เจียงเอ้อเนี่ยไม่เคยซ่อนตัวไกลกันมาจากบ้านของเขา แล้วก็กลับมากินข้าวเป็นครั้งเป็นคราว แต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเห็นแม่ของเขาอีกเลย ที่เจียงเอ้ออยู่รอดได้ทุกวันนี้เพราะด้วยความช่วยเหลือจากลุงเทียน ซึ่งเป็นญาติห่างๆ และพวกทหารของลีเว่และเพื่อนของพ่อเขา ก็ได้มาเยี่ยมเจียงเอ้อเป็นครั้งคราว เพื่อนำอาหารมาให้และช่วยดูแลความเป็นอยู่ เนื่องจากที่เขาเป็นเด็กพิเศษ เจียงเอ้อเนี่ยก็เลยมีปัญหาในการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนที่มันเกิดขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยไม่ทราบถึงการตายของแม่ของเขา และเชื่อตลอดว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยจะกลับมาบ้านมาในสักวันหนึ่งและจบเกมอันนี้ในที่สุด จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเจียงเอ้อก็ไม่ทราบถึงการตายของพ่อแม่ของเขา แม้ว่าทหารของลีเว่เนี่ยจะเอาป้ายหลุมศพมาตั้งไว้ที่หน้าบ้านของเขาแล้วก็ตาม แต่เนื่องด้วยเขาอ่านหนังสือไม่ออก เขาก็เลยไม่เข้าใจว่าข้อความบนป้ายอันนั้นน่ะคืออะไร ไม่รู้ว่ามันคือป้ายหลุมศพ แต่เขาก็เชื่อมาตลอดว่าวันหนึ่งพ่อแม่ของเขาเนี่ยจะกลับมาหาเขาที่บ้านสักวันหนึ่งในตอนที่เกมซ่อนหานี้จบลง ก็จะเห็นว่าเจียงเอ้อเนี่ยรักพ่อแม่ของเขามากๆนะครับ และเช่นเดียวกับที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยก็รักเขาโดยที่ไม่สนว่าเขาจะเป็นเด็กที่แตกต่างจากคนอื่นหรือไม่ ซึ่งทำให้ quest นี้เนี่ยเป็น quest ที่ไม่ยาวมาก แต่โอ้โห กระแทกกระทันสุดๆนะฮะ และ NPC อันดับที่หนึ่งในคลิปนี้ครับก็คือน้องรูครับที่สุดแห่งความ dark ที่สุดแห่งความปวดตับนะครับรูเป็นตัวละคร NPC ประจำ quest ที่ปรากฏตัวใน quest โลกบันทึกแห่งทะเลหมอกณเกาะซูรุมิครับเมื่อนานมาแล้วได้มีชนเผ่าโบราณที่อาศัยอยู่ในดินแดนอินาซุมะที่คอยบูชาสักการะ Thunderbird ครับชนเผ่านี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าที่ทำให้เกิดฟ้าผ่าฟ้าร้องฝนตกแต่ความจริงนั้น Thunderbird เนี่ยก็ไม่ได้ต่างอะไรกับอสูรตัวหนึ่งแต่ชาวบ้านก็นับถือมันด้วยความกลัวและความไม่รู้ทุกๆปีเนี่ยจะมีการจัดพิธีบูชายัญเลือดบริสุทธิ์เพื่อถวาย Thunderbird ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยไอ้นกสายฟ้าเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อยแล้วรูก็เป็นเพียงเด็กที่ใช้ชีวิตเที่ยวเล่นเหมือนเด็กทั่วไปกับชาวบ้านบนเกาะแล้วก็ชื่นชอบการร้องเพลงแต่รูเนี่ยก็จะมีนิสัยอายเสียงตัวเองและแอบไปร้องเพลงคนเดียวในม่านหมอกเป็นประจำจนวันหนึ่ง Thunderbird เนี่ยที่บินอยู่ท่ามกลางพายุนั้นได้ยินเสียงร้องเพลงของเด็กหนุ่มคนหนึ่งก็เลยบินลงมาทั้งคู่ก็ได้แลกเปลี่ยนกันอยู่สักพักหนึ่งจน Thunderbird เนี่ยถูกใจน้องรูเป็นอย่างมากและได้ให้ขนนกของ Thunderbird ไว้แล้วบอกว่าหากได้พบกันท่ามกลางพายุครั้งถัดไปให้เด็กหนุ่มเนี่ยร้องเพลงให้ฟังอีกจากนั้นไม่นานชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านบนเกาะก็เริ่มถดถอยลงชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพราะเทพ Thunderbird โกรธก็เลยได้นำรูไปเป็นเครื่องสังเวยในพิธีบูชายัญของชนเผ่าและเมื่อ Thunderbird บินกลับมาเพื่อเยี่ยมรูตามสัญญาที่ให้ไว้กลับได้พบว่าเด็กชายถูกปลิดชีพไปแล้วและเอาเลือดไปรองในถ้วยบูชายัญถึงแม้ว่าการที่เด็กชายรูเนี่ยสละชีวิตของตนเองไปเนี่ยมองว่าเป็นการทำเพื่ออนาคตของชนเผ่าและมองว่าเพื่อเป็นการสละชีวิตให้กับ Thunderbird ด้วยแต่นั่นก็ทำให้ Thunderbird โมโหเป็นอย่างมากที่เห็นว่าเด็กบริสุทธิ์ถูกฆ่าและทำลายคำสัญญาที่ให้ไว้กับตนมันก็ได้ทำการสังหารล้างบางชาวบ้านด้วยการเสกสายฟ้าฟาดลงมาล้างผลาญทำลายภูเขาทั้งลูกด้วยความแค้นมันได้สังหารทุกคนในชนเผ่าเพื่อเอาคืนให้เด็กชายรูจนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวหลังจากนั้นก็ได้สาปเกาะทั้งเกาะไว้ว่าจนกว่าจะได้ยินเสียงเพลงของเด็กชายอีกครั้งหนึ่งคำสาปนี้ถึงจะคลายและแล้วนักเดินทางครับก็ได้พบกับรูที่เกาะแห่งนี้ตอนที่เราเนี่ยไปทำ quest ที่เกาะครั้งแรกนั่นเองนะโอ้โหแล้ว quest นี่แบบเป็น quest หลายวันดีงามเลยด้วยนะแล้วสุดท้ายครับเราก็ได้ยินเพลงของรูนะแล้วก็ได้ปัดเป่าคำสาปความโศกเศร้าของ Thunderbird ด้วยเสียงเพลงนั่นเอง จนปัจจุบันนี้เนี่ยรูก็ยังอยู่ที่เกาะนั้นถึงแม้เขาจะตายไปแล้วก็ตามแล้ว quest นี้เนี่ยก็เป็น quest ที่หลายๆคนโหวตเป็นเสียงเดียวกันว่าปวดตับที่สุดตั้งแต่เกม Genshin Impact เปิดมานะฮะ และนี่ก็คือเรื่องราวของ ห้า NPC สุดเศร้าในเกม Genshin Impact นั่นเองนะต้องบอกเลยว่า HoYoverse เนี่ยถนัดมากในการสร้างเรื่องราวแบบนี้นะ เพราะว่าเอาจริงในเกม Genshin เนี่ยนอกจาก ห้า คนนี้เนี่ยก็ยังมีคนอื่นอีกนะที่มีเรื่องราวแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบอะไรแบบนี้เนี่ยใครที่ชอบปวดตับเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะมีภาคต่อให้ได้นะครับแล้วแบบเกม Honkai Star Rail อะไรเงี้ยก็เริ่มจะมีเรื่องปวดตับแล้วเหมือนกันนะเท่าที่ผมได้เล่นมาสักพักหนึ่งนะคือออกแบบ quest อะไรมานี่คือตัวละครกูไม่สมหวังสักตัวนะครับอะไรนะฮะก็นั่นแหละคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคิดว่า NPC ตัวไหนที่เข้าข่ายใน list นี้ได้อีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาทิ้งไว้ได้เช่นกันนะครับผมและสำหรับวันนี้ Lakoi Play ก็ขอลาไปปาดน้ำตาก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย